หำใหญ่คือหำลาว หำแบบกลางก็คือหำของคนใต้ หำน้อยๆ ลำพูนเชียงใหม่
จี ก็ขอโอเค ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่าน วันนี้ครับ ต้อนรับสู่ช่องปีโป้เลยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox อีกแล้ว วันนี้เราดูการแต่งกายของผมครับผม จากการแต่งกายของผม ดูยศตำแหน่งของผมแต่ก่อน ผมชื่อพลเอกประยุทธ์ หัวคุดครับผม วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox ครับผม แบบอาร์เซนอลครับผม อย่าทิ้งลิงก์ไว้ในจะเล่นไกลครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปนี้ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดลืม Facebook กดไลค์ กดติ่ง กดแจ้งเตือน กดแม่งทุกอย่าง ยกเว้นกดดิสไลค์นะ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกัน ทำมา 20 ปีแล้วยังไม่เจริญเลยนะ โอเค ไปอยู่ในเกมกันดีกว่า ไป ไงล่ะครับผม กลับมาดี อยู่สู่ตัวเกมอีกแล้ว เป็นยังไงล่ะ ฮ่า ดูยศผมซะก่อน ผมทำงานมากี่ปี บริหาร 7 ปี 7 ปีแล้ว ก็
What? What the fuck?
จะมาเล่นเกมทหารยิงกันนะครับผม ถ้าเสียงเกมดังไปขออภัยครับผม เลยเข้าไปสู่เกมเลยครับผม โอเคครับ อยู่ฝั่งสีแดงครับผม ไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไรครับผม โอ้ย M79 หรือเปล่าเนี่ย M79 หรือเปล่าครับ ไม่รู้ โอ้โห ดัง ดังมากเลย อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย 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 อยู่ดีๆก็แตก อะไรครับเนี่ย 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 อ้าว อะไรครับเนี่ย โอเคครับ กลับมาแล้วครับผม ไม่ฟังจากฟังเสียงเกมครับผม ไม่ฟังเสียงเกมดีกว่าครับผม มันดังจะดังไปขออภัยด้วยนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในตัวเกมแล้ว ไปเลย เฮ้ย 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 นี่ นี่ เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ โอ้ย ฆ่าเลยแล้ว แต่ก็ตายอยู่ดีนะครับผม มันไม่เสียศักดิ์ศรีของทหารเราเลย เป็นลูกเสือมากี่ปี ยิงได้ปืนไม่เป็นเลยครับเนี่ย ขอเป็นทหารที่เป็นคนดีหน่อยเถอะนะ ไม่ใช่ทหารคนที่แล้วบริหารมากี่ปี ไม่เคยเชื่อฟังกันเลย ไม่เคยเชื่อฟังกันเลยนะ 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 เป็นยังไงล่ะครับ เป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับ เป็นยังไงล่ะครับผม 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 เฮ้ย เฮ้ย ไม่ยอมแล้วจังหวะนี้ เฮ้ย เฮ้ย อี เป็นทหารไม่ยอมหรอกนะ ไม่ได้เลยจะไม่ยอม ไม่โดนจับหรอก ไหน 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 อยู่ไหนกันหมด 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 อยู่ตรงไหนกันหมด อยู่ตรงไหนกันหมดฮะ นี่ แตก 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 แตกไปแล้วหนึ่ง สวยไปสวย แตกหนึ่ง สวยไปสวย แตกหนึ่ง แตกสอง แตกสาม ไปรู้ ไม่ได้ยิงเลย โอ้โห ไปตึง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  ต่อไปยังไงครับผม เฮ้ย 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 ขออภัยครับผม เดี๋ยว เดี๋ยว มาในทางเดิม ขอเปลี่ยนทางทิศบ้างดิ เออ นี่ทางนี้บ้าง เออ มันก็ทางเดิมปะวะ เออว่ะ หมองงครับผม ไม่รู้เรื่องเลย อธิบดีแอบอยู่นี่ นี่ ตามหลืบตามซอก เฮ้ย เฮ้ย มึงอีกแล้วเหรอ มึงฆ่ากูอีกแล้วเหรอ ฮะ มึงฆ่ากูอีกแล้วเหรอ ที่ตกลงกูอยู่สีไหนของกูเนี่ย อ่ะ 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 นี่ไง นี่ไง แตกไป แตกไป ผมไม่ยอมรับหรอกนะ ยังไง ที่หนึ่งก็คือที่หนึ่งนะครับผม โอ๊ย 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 กำลังเหมือนจะโดนยิง เหมือนกำลังจะลังโดนลอยหลัง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห M79 โอ้โห บอลลิง กูตายด้วยลูกโบลิ่ง โอ้ย นายหัว หนองจาวเวอร์ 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 ผมตายอีกแล้ว โอเค เราไปอยู่ในลูกบอลลิงกันนะครับผม อะจุปะปะปิโป๊ะ อ่ะ เอ๊ะ ไปอยู่ทางบนแล้ว โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ย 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 นี่ไง นี่ไง มันกระโดดสูงได้ยังไงวะเนี่ย กูตายแบบไม่เป็นที่เป็นทางแล้วเนี่ย บิว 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 เฮ้ย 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 นี่ไง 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 แตกไปหนึ่ง แตกไปหนึ่ง แตกสวยพี่สวย ไป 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 ปิ๊บปุ๊บ ฮะ อ้าว งงเลยดิว่าผมฆ่าคุณได้ยังไง คุณปาร์ตี้ คุณน่ะมันกระจอกนะ คุณอย่ามากับผมดีกว่านะ จำสมองกระโหลกกระลาของนายเอาไว้ นายโดนฆ่าฉันน่ะ แล้วนายมันกระจอกยังไงล่ะ เฮ้ย นี่ไง ทำไมมันยิงยังไงของมันวะ เฮ้ย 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 ฆ่าได้ด้วย ยัดลูก โอ้โห ว้าว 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 โอเค จบเพลงแรกไปเลยครับผม เป็นยังไงล่ะครับผม เอาแล้วครับผม กลับไปอยู่ในแมปอีกแล้ว ว้าฮ่า รอบนี้มาในแมปใหม่กันแล้วนะครับผม โอเค เราจะทำการบุกแบบไม่อยากหยุดยั้งนะ เราแสดงยังไง ยังไงล่ะ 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 อีหน้าหัวทวย หัวโตด โตเอ้ย ตายได้ยังไงวะเนี่ยกู โอ๊ย โอ๊ย โอ้โห มันเข้ามาในฐานได้ยังไงเนี่ย เราไปกับเพื่อนเราดีกว่านะ เพื่อน เพื่อนเราด้วยดิเพื่อน นายใหญ่เราทิ้งให้เราโดดเดียวสิ เออ สวยแหม่มสวน สวยมากเพื่อน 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 กูไม่ได้ฆ่าใครเลยแต่ก็สวยไปก่อนนะครับผม ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จนะครับ ช้าไปละเลยก้า เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เป็นยังไงล่ะ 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 เป็นไง โห เมื่อกี้กระตุกเล็กน้อย คอมกูกระจอกเกินคนไล่ไป นี่ก็ไม่สนครับผม อย่างนี้มาแบบเล่นลิ้นหน่อยละกัน ขอแบบเล่นลิ้น ขอแบบเล่นลิ้นหน่อย ขอแบบเล่นลิ้นหน่อย ขอแบบเล่นลิ้นหน่อยนะ ขอแบบเล่นลิ้นหน่อยนะ แบบอยากเจอแบบจริงจังอะ แบบอยากเจอจริงใจอะ ก็แตกไปดิครับน้องๆนะ จับสายฟ้าของแกไว้ นี่กูแพ้อะไรอะ ไม่ เฮ้ย โอ้ ฉันแตกจ้ะ ฉันแตก อี นั่งเก้าอี้ติดไม่ติดแล้วจังหวะนี้ นั่งเก้าอี้แบบไม่ติดแล้วอะ นั่งเก้าอี้แบบไม่ติดก็เอากาวมาติดสิพี่ฮะ ไม่ใช่แล้ว โอเค คนอย่างวะนี้ นี่ไง ก็เป็นยังไงอะครับ ก็แตกไปเลยครับ ป้าบป้าบ สไนปั๊บจังหวะนี้ โอ้ย เฮ้ย กูไม่เก่งสไน ไม่เอา กูตาย โอ้โห ยังเจอสไนอีก เปลี่ยนสไนได้ไหมอะเพื่อน จะไม่อยากสไนเลยเพื่อน เฮ้ย เอาแตกไปกระจอกเลย โอ้โห มันรวยเหรอเนี่ย สามารถตายเป็นเศษกระจอก โอ้ย โอ้ย โอ้ เข้าหัว โดนแหบ headshot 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 อะ headshot รู้จักเปล่า headshot รู้จักเปล่า headshot อะ รู้จักเปล่านายอะ นายรู้จัก headshot เฮ้ย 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 โอ้ อะไรครับเนี่ย อยู่ๆ ผมก็ตายอะทุกคน เฮ้ย นี่ไง สไนค่ะนายเป็นยังไงล่ะ อย่ามาวัดกับพี่ จะวัดก็วัดนะ เดี๋ยวพี่จะได้เอาสังฆทานไปทำบุญให้นะน้อง <laughs> โมชิป เฮ้ย มา อ้าว ผมจบเกมแล้วครับผม โอ้โห สุดยอดนะครับผม สำหรับวันนี้ทุกคน โอ้โห เหลือจะเชื่อ โคตรสนุกทุกคน เอาละครับ เป็นไงครับผม ก็ขอกราบอำลาไปก่อนนะครับผม คลิปนี้สนุกมากๆ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรอีก ช่วยคอมเมนต์ได้บอกนะครับผม ผมจะมาเล่นเกมอย่างที่คุณอยากให้ผมเล่นนะครับผม ช่วยกันพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่าง และอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของผมนะ กดไลค์ TikTok ด้วย มี TikTok แล้วนะ อยากดังใน TikTok บ้างหน่อยแล้วกัน สำหรับวันนี้ไปลาก่อนครับผม
อำหำใด คือหำลาว หำแบบกา